คนที่ชอบใส่รองเท้าผ้าใบสีขาวอยากเพิ่งรู้เรื่องนี้จะดีกว่าไม่อย่างนั้นกลัวว่าจะไม่กล้าซื้อคู่ใหม่รองเท้าผ้าใบสีขาวไม่ควรใช้ผงซักฟอกขัดเพราะมันอาจทําความสะอาดได้ไม่ดีและอาจทําให้เหลืองได้ตอนนี้มีแค่2ประเภทของคนที่ไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ทําความสะอาดรองเท้าผ้าใบสีขาวหนึ่งคือคนที่ไม่รักความสะอาดอีกหนึ่งคือคนที่ยังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ทําความสะอาดรองเท้าผ้าใบสีขาว2พฤติกรรมที่ทําลายรองเท้าการแช่น้ําขัดรองเท้าการใช้ผงซักฟอกขัดรองเท้าการใช้ผลิตภัณฑ์ ทำความสะอาดแบบแห้งค่ะรองเท้ารองเท้าตาข่ายแบบนั้นค่อนข้างยากที่จะข่ดททำความสะอาดให้สะอาดได้ยากใช่ไหมลองใช้สิ่งนี้ดูเป็นเครื่องมือที่ช่างร้านซักรองเท้าใช้กันไม่ว่าจะเป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวรองเท้ากีฬารองเท้าหนังกลับหรือรองเท้าบูทตสาหรับหิมะมันสามารถทําความสะอาดได้หมดถ้าชอบก็สามารถนํากลับบ้านได้เลยทําไมผลิตภัณฑ์ทําความสะอาดแบบแห้งถึงดีกว่าผงซักฟอกเพราะรองเท้าราคาแพงใช้แล้วจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าใช้ผงซักฟอกแช่จะทําให้สีตกและกาวหลุด ในผลิตภัณฑ์นี้มีสารสกัดจากพืชธรรมชาติรองเท้าที่ใส่จนสกรปรกใช้มันขัดขัดได้สะอาดยังรักษาความรู้สึกพื้นผิวเดิมของรองเท้าไว้ได้ไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากีฬารองเท้าผ้าใบสีขาวหรือรองเท้าหนังก็สามารถใช้มันขัดได้ไม่ต้องกลัวว่ารองเท้าจะเหลืองหรือติดคราบที่สําคัญมันมาพร้อมหัวแร่งไม่ต้องใช้น้าล้างขัดเสร็จก็ใส่เดินได้เลยต่อไปนี้ไม่ต้องให้แม่ขัดรองเท้าแล้วขัดเองก็สะอาดได้ขัดอย่างสบายใจระหว่างที่กําลังมีโปรโมชั่นรีบลองใช้กันดู